คราวนี้เราจะเล่นเกมสนุกๆบ้างให้น้องๆได้ขยับเขยื้อนร่างกายบ้างเดี๋ยวเรานั่งนานเราจะเป็นแผลกดทับกันนะคะเกมของเรามีชื่อว่าเตรียมซิ่งวิ่งหาของ โจทย์จะมีอยู่ทั้งหมด3ซองค่ะให้เลือกเปิดได้เลยว่าอยากเปิดซองไหนก่อนในนั้นเนี่ยจะมีสิ่งของที่เป็นโจทย์ให้วิ่งไปหาภายในเวลา15วินาทีถ้ากลับมาอยู่หน้าจอได้นะคะถือว่ารอดถ้าไม่รอดเดี๋ยวจะโดนทำโทษนะคะมีทั้งหมด3โจทย์3สิ่งของด้วยกันนะคะแล้วแต่ดวง 1เบอร์1มาเลยก่อนเลยนะคะงั้นพี่เปิดเลยนะตึ้ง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 
เอาเบอร์หนึ่งก็ได้ครับเบอร์หนึ่งก็ได้ครับ
หนังสือ
ค่ะต้องไปตามหาหนังสือใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอพี่แดนจับเวลาก่อน15วินาทีนะคะไปค่ะเวลาเดิน ดูหน้าปิ่นเลิกลักปิ่นเลิกลักเหมือน
ผมเจอแล้วครับผม
หาย อะไรอ่ะง่ายหรือเปล่า
ข้างหลัง
ผ่านนะคะโอ้โหทำได้อ่ะใช้เวลาไป5 วิไหนๆน้องเขาหาง่ายขนาดนี้พี่ขอเป็นเวลาเหลือ10วิได้ไหมอ่ะ
โอ้ยง่ายอ่ะง่ายอ่ะ เว้ย
ขอดูโจทย์ที่2อ่ะเหลือ2กับ3ค่ะไปโจทย์ไหนดีคะใจเย็นเลือก
แต่ถ้าเป็นครูอีกข้อนึงเอา
เฮ้ยไม่ได้ขี้โกงเลยอ่ะเตรียมรอเลยเอาหนูเลือก
ที่หมดเลย
ขอสามแล้วกันครับสาม
ปิ่นเลือกลูก เบอร์ 3นะคะเบอร์3จะเป็นใครนะครับมาแล้วครับโจทย์มานะครับเป็นโดครับให้ไปหาช้อนส้อมเดียวจับเวลาก่อน
โอ้
เฮ้ย
เมื่อกี้ผมออกไปกินน้ำครับทุกคน
ไปจับเวลาแล้ว
ไป
เอาได้แล้วว่า เขารู้โจทย์แล้วอะทีมงานบีบ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ครับ
ป่ะเนี่ย
แต่พอดีว่ามันอยู่ใกล้พอดีครับ
เดี๋ยวนะที่เดี๋ยว
ไม่โห
ปิน
อ๋อยังเหรอครับ
นั่งก่อน โจทย์นี้ไม่ต้องเลือกแล้วโอ้โห
ไม่คือ
ปิ่นไปหาหมอน1 2 3จับเวลา
อุ้ยลกจังลกจังเลย
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้นะเนี่ยไม่ได้นะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนอันนี้หมอนข้างยังไม่ใช่ค่ะยังไม่ใช่ค่ะหมอนหมดเวลา
เฮ้ย
ให้ไหมอะทีมงานให้ไหมอะเดี๋ยวให้คุณผู้ฟังในFacebook Fanpage โหวตนะคะถ้าเกิดว่าให้นะคะก็โหวตมาค่ะ1นะคะถ้าไม่ให้พิมพ์
โอ้ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดไม่น่ารอด
2 ไม่น่ารอดคิดว่าน้องๆควรจะโดนทำโทษไหมคะเพราะสิ่งนั้นมันคือหมอนข้างมันไม่ใช่หมอนไง
โอ้แฮชแท็ก save ปิ่นเลยครับ
เราคิดว่าเราควรจะให้เขาโดนทำโทษนิดนึงดีกว่านะคะถือว่านี่ไงบอกว่าถึงจะตั้งใจเล่นแต่ก็อยากเห็นโดนทำโทษนะคะกติกาในการทำโทษก็คือให้น้องๆเต้นใช่ไหมเต้นแล้วก็ร้องด้วย1
พร้อมครับ
2 3
เพราะเธอคือแฟนเก่าคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยน
ยังรู้สึกเหมือนเดิมทุกๆอย่างแววตาเธอคู่นั้นไม่ได้ต่างจากคนที่เคยรู้ใจ
ไม่ได้
เพราะเธอยังเป็นคนโปรด
ของฉันไม่เคยเปลี่ยน
ยังรักเธอ
เหมือนเดิมแม้ในวัน
นี้
ไม่มีเธออยู่มันก็แล้ว เธอก็ยังเป็นคนโปรดที่ฉันยังลืมไม่ได้เลย
น่ารักอ่ะใครที่อยากจะไปลองซ้อมท่าเต้นเนาะมีหมดเลยเนาะโดยเฉพาะ
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
TikTok นี่เยอะมากหลายเวอร์ชั่นมากเนาะหรือว่าจะเปิด MV ดูใน YouTube ก็ตอนนี้ก็6ล้านกว่าวิวเข้าไปแล้วนะคะนี่ก็เป็นความน่ารักน่ารักอ่ะปรบมือให
ตอนนี้ที
้
COOLfahrenheit Society.